สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอคลิปนี้ครูมีลายนี้มาแบ่งปัน สำหรับด้ายที่ใช้ในการสาธิตครั้งนี้นะคะ จะเป็นด้าย summer ไหม summer เบอร์ 20 นะคะ เข็มที่ใช้ก็จะเป็นเข็มเบอร์ 2/0 เราจะเริ่มต้นกันโดยวิธีการถักโซ่ นับ 1 นับ 2 นับ 3 นับ 4 นับ 5 นับ 6 นะคะ เราจะเริ่มที่โซ่ 6 ทำให้เป็นวงกลม แล้วก็ดึงผ่านไปเลยนะคะ เราก็จะได้วงกลมละนะคะ ทีนี้เราก็จะขึ้นต้นด้วยโซ่ 3 1 2 3 พอ 1 คอแทงลงมาตรงนี้นะคะ พันขึ้นมา 1 ครั้ง พอ 1 คอพันขึ้นมา 2 ครั้งนะคะ เหมือนเดิม พันขึ้นมา 3 ครั้งนะคะแล้วก็ดึงออกไป ล็อกมันไว้ โซ่ 3 ค่ะ 1 2 3 เหมือนเดิม พอ 1 คอแทงลงมาช่องนี้ นับ 1 นับ 2 นับ 3 นับ 4 อันนี้ต้องนับ 4 นะคะ เพราะเมื่อกี้โซ่เรานับเป็น 1 ด้วย โซ่ 3 1 2 3 เหมือนเดิม นับ 1 นับ 2 นับ 3 นับ 4 นะคะ โซ่ 3 1 2 3 เราจะทำทั้งหมด 8 ดอกเนี่ยนะคะ 8 กลีบดอกมัน นับ 1 นับ 2 นับ 3 นับ 4 โซ่ 3 1 2 3 นับ 1 นับ 2 นับ 3 นับ 4 เราจะเจอกันตอนที่เราทำนี้ได้8แล้วนะคะ เราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวนะ เราจะจบแถวด้วยโซ่3นะคะ1 2 3ลงมานี้ ดึงขึ้นมาแล้วก็ออกไปเลย นะคะคราวนี้ เราจะเลื่อนโซ่ แทงลงไปนี้ครั้งหนึ่งพันขึ้นมาแล้วก็พันออกไป แล้วเราจะเริ่มด้วยโซ่3 1 2 3พอ1คอ ลง1ครั้ง โซ่1พอ1คอ อีก1ครั้งโซ่1โซ่1เรานับโซ่นี้ด้วยก็จะเป็น5นะคะแล้วก็โซ่5 1 2 3 4 5ลงนี้ โซ่5 1 2 3 4 5พอ1คอลงช่องนี้ถัดมา นับ1โซ่1 2อย่าลืมโซ่1นะคะ3แล้วก็โซ่1พอ1คอลง4โซ่1 5นะคะเราจะทำทั้งหมด5โซ่5 1 2 3 4 5ตรงนี้ โซ่5 1 2 3 4 5พอ1คอ โซ่1ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้นะคะ โซ่5 1 2 3 4 5เราจะจบแถวนี้ด้วยโซ่5นะคะ1 2 3 4 5นะคะนับ1 2 3แล้วก็ดึงออกเลย นะคะ แถวต่อมา โซ่3 1 2 3พอ1คอลงนี้ นับ1นับ2นับ3 โซ่1 2เหมือนเดิม นับ1นับ2นับ3นับ4ดึงออก โซ่2 1 2 1 2 3 4นับ1 2 1 2 3 4จะได้แบบนี้ ต่อมานะคะโซ่5 1 2 3 4 5ลงนี้ โซ่5 1 2 3 4 5โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ทำเหมือนเดิม1 2 3 4โซ่1 2 1 2 3 4 1 2 1 2 3 4 1 2โซ่5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ เราจะมาเจอกันตอนที่เราจะจบแถวนะคะ เราจะมาจบแถวนี้ได้โซ่5นะคะ1 2 3 4 5ลองนี้ เราจะลงข้ามอันนี้เลย โซ่3 1 2 3คอ1คอ2 3รวมโซ่3ด้วยก็เป็น4 1 2โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5แถวนี้จะอยู่แบบนี้ นะคะเราจะมี3โซ่5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5นะคะตรงนี้ 1 2 3 4 1 2 1 2 3 4เราจะมาเจอกันตอนที่เราจะจบแถวนะคะ เราจะมาจบแถวด้วยโซ่5เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ลงมานี่ โซ่3 1 2 3 1 2แถวนี้จะได้แบบนี้นะคะ เราจะจบแถวนี้ด้วยโซ่5นะคะ ลงนี่ 1 2 3 เหมือนเดิม นับ1นับ2นับ3 1 2 3 4 5ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแถวสุดท้ายละ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อย สำหรับลายดอก จะเรียกว่าลายอะไรอะลายพวงองุ่นหรือเปล่าคะ เหมือนไหมหรือว่ายังไงเอ่ย นะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อย ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ